ก็จะขอความในใจความประทับใจที่ได้นำจิวเวลรี่มาประเมินราคาที่ Grace Lab อะค่ะ
ประการแรกก็คือความไว้วางใจที่มีให้นะคะ เพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่ร้านที่นี่ทำให้นะคะ แล้วก็ประเด็นถัดมามูลค่าของทรัพย์สินไม่ได้คิดว่ามันจะมากขนาดในราคาขนาดนี้ แต่นี่คือสิ่งที่นี่ทำให้ทั้งๆที่เป็นราคากลางแท้ๆ แต่มันมีมูลค่ามาก นั่นยิ่งเพิ่มความไว้วางใจสำหรับตัวเราที่มีต่อที่นี่นะคะ แล้วก็คิดว่าวันข้างหน้าเราก็จะกลับมาใช้บริการที่นี่อีก ประเด็นถัดมาก็คือราคาที่คิดให้เป็นราคาที่ไม่ได้สูงเลย แล้วก็
ละเอียดครบถ้วนดีนะคะ
ละเอียดทุกอย่างครบถ้วน ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ